เรียนคณะกรรมการและก็ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน วันนี้กับผมนายวิทยารัตนะ นักวิชาการประมงชำนาญการ จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งภูเก็ต วันนี้จะนำเสนอผลงานวิชาการเรื่อง การอนุบาลปลาช่อนทะเลวัยรุ่นในระบบน้ำหมุนเวียน โดยมีผู้ร่วมวิจัยอีก2ท่าน คือคุณนันทวรรณสันติสาธิตกุล แล้วก็คุณจันทนาแก้วตาปี ปลาช่อนทะเลหรือว่าโคเบีย มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Rachycentron canadum เป็นปลาผิวน้ำที่พบได้ทั่วไป ในทะเลเขตร้อนเขตอบอุ่น เป็นปลาที่เจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว การเลี้ยง1ปีก็ได้น้ำหนักประมาณ 4-6 กิโลกรัม ผลผลิตปลาช่อนทะเลที่ได้มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากเป็นปลาเนื้อขาวที่มีคุณภาพดี และเป็นที่ต้องการของตลาด โดยในปี 2563 มีผลผลิตจากการเลี้ยงทั่วโลกประมาณ 53,000 ตัน ผลผลิตปลาช่อนทะเลส่วนใหญ่มาจากประเทศจีนและก็ไต้หวัน สำหรับประเทศไทยมีโครงการนำร่องการเพาะเลี้ยงในกระชังขนาดใหญ่เมื่อปี 2548 โดยทดลองเลี้ยงปลาช่อนทะเลจำนวน 3 กระชังใช้เวลาเลี้ยง 412 วัน ได้ปลาขนาด 5.42 กิโลกรัม จำนวน 82,490 กิโลกรัม คิดเป็นอัตรารอด 74.58% ระบบการเลี้ยงปลาช่อนทะเลในโรงเพาะฟักสามารถแบ่งการเลี้ยงได้2แบบ แบบแรกคือแบบน้ำไหลผ่าน หรือแบบดั้งเดิม แบบที่2คือระบบการเลี้ยงแบบน้ำหมุนเวียน สำหรับการเลี้ยงปลาระบบน้ำหมุนเวียน Recirculation Aquaculture System เป็นการเลี้ยงสัตว์น้ำระบบปิด โดยปล่อยปลาลงเลี้ยงที่ความหนาแน่นสูง เพื่อให้มีผลผลิตต่อหน่วยที่สูง โดยการเลี้ยงระบบปิดนี้ก็ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคระบาด และก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในส่วนต้นทุนการผลิตการเลี้ยงลูกปลาแบบน้ำหมุนเวียน ต้นทุนค่อนข้างสูงกว่าระบบดั้งเดิม ทั้งนี้เนื่องจากต้องใช้อุปกรณ์ที่เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งมีราคาที่แพง ดังนั้นการศึกษาเรื่องต้นทุนก็จะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาการเลี้ยงปลาช่อนทะเลเชิงพาณิชย์ในอนาคต และขยายผลไปสู่เกษตรกร เพื่อส่งเสริมการเลี้ยงปลาช่อนในกระชังต่อไป ความหนาแน่นในการเลี้ยงเป็นปัจจัยสำคัญต่อการเจริญเติบโตและอัตรารอดตายของปลาช่อนทะเลวัยรุ่นที่เลี้ยงภายในโรงเพาะฟัก การปล่อยลูกปลาลงเลี้ยงที่มีความหนาแน่นสูงเกินไป ก็จะมีผลต่อค่าคุณภาพน้ำภายในถังเลี้ยง มีผลต่อการกินอาหารของลูกปลาภายในถัง หากลูกปลาได้รับอาหารไม่ทั่วถึงก็จะส่งผลต่อการเจริญเติบโตและอัตรารอดตาย ส่วนความถี่ในการให้อาหาร พฤติกรรมปลาช่อนเป็นปลาที่กินอาหารเก่ง ว่ายน้ำตลอดเวลา ทำให้เป็นปลาที่ใช้พลังงานค่อนข้างสูง จำนวนมื้อที่ให้ต่อวันก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโต และอัตรารอดตาย ของปลาช่อนทะเลวัยรุ่นที่เลี้ยงภายในโรงเพาะฟักเช่นกัน ดังนั้นการศึกษาเกี่ยวกับความหนาแน่นการเลี้ยง และความถี่ในการให้อาหารของปลาช่อนทะเลวัยรุ่น ต่อการเจริญเติบโตและอัตรารอดที่เลี้ยงในระบบน้ำหมุนเวียน ก็จะเป็นแนวทางในการผลิตลูกปลาวัยรุ่นในโรงเพาะฟัก เพื่อให้ได้ลูกปลาที่มีการเจริญเติบโตที่ดี มีสุขภาพแข็งแรง อัตรารอดตายที่สูง และต้นทุนการผลิตที่เหมาะสม สำหรับวัตถุประสงค์ มี 2 ข้อ ข้อแรกคือ เพื่อศึกษาความหนาแน่นและก็ความถี่ให้อาหารต่อการเจริญเติบโตและอัตรารอดของลูกปลาช่อนทะเลวัยรุ่นที่เลี้ยงในระบบน้ำหมุนเวียน ข้อที่ 2 เพื่อศึกษาความหนาแน่นและความถี่ให้อาหาร ต่อต้นทุนการผลิตลูกปลาช่อนทะเล วัยรุ่นที่เลี้ยงในระบบน้ำหมุนเวียน วางแผนการทดลองแบบ 3x2 แฟคทอเรียลในสุ่มสมบูรณ์ โดยศึกษา 2 ปัจจัย ปัจจัยแรกคือความหนาแน่นของลูกปลาที่ปล่อยเลี้ยงมี 3 ระดับ ได้แก่ 33 ตัว 66 ตัว และก็ 100 ตัวต่อลูกบาศก์เมตร และปัจจัยความถี่การให้อาหารมี 2 แบบ คือให้อาหารวันละ 2 มื้อ และก็ให้อาหารวันละ 4 มื้อ สำหรับอาหารก็จะใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูปชนิดลอยน้ำที่มีโปรตีนไม่น้อยกว่า 42% ไขมันไม่น้อยกว่า 8% อัตราการให้อาหารเท่ากับ 3 5 7% ต่อน้ำหนักตัวต่อวัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของลูกปลา ดังนั้น ชุดการทดลองก็ประกอบด้วย 6 ชุดการทดลอง ชุดการทดลองละ 2 ซ้ำ สำหรับปลาช่อนที่ใช้ทดลองก็เป็นปลาลูกปลาช่อนทะเลที่เพาะพันธุ์ได้จาก โรงเพาะฟักของศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งภูเก็ต ก็จะเป็นลูกปลาในรุ่นเดียวกัน คัดปลาตัวที่แข็งแรงก็มีขนาดใกล้เคียงกันจำนวน 1,200 ตัว นำมาเลี้ยงแล้วฝึกให้กินอาหารเม็ดสำเร็จรูปจนสามารถกินอาหารได้เป็นอย่างดี หลังจากนั้นก็ดำเนินการทดลองที่โรงเพาะฟัก ของศูนย์ โดยเลี้ยงในระบบอนุบาลลูกปลาแบบน้ำหมุนเวียน ซึ่งภายในระบบก็จะประกอบด้วย ถังเลี้ยงลูกปลา ก็จะเป็นถังไฟเบอร์ก๊าซกลมขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 2 เมตร ปริมาตรน้ำในถัง 1,500 ลิตร จำนวน 12 ถัง โดยให้อากาศผ่านหัวทรายจำนวน 7 หัวต่อถัง มีอัตราเติมน้ำลงถังประมาณ 60 ถึง 100% ต่อชั่วโมง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับขนาดของลูกปลา ในส่วนที่ 2 คือชุดปรับปรุงคุณภาพน้ำ ก็จะประกอบด้วยบ่อคอนกรีต ซึ่งรับน้ำจากถังอนุบาลลูกปลา ผ่านเครื่องกรองสารหรือที่เรียกว่า drum filter ซึ่งเครื่องนี้จะช่วยแยกตะกอนเศษอาหารและของเสียออกจากระบบ หลังจากนั้นก็จะใช้ปั๊มเพื่อสูบน้ำ ผ่านระบบต่างๆที่อัตรา 1,100 ลิตรต่อนาที โดยผ่านเครื่อง protein skimmer ระบบกรองชีวภาพ ระบบ degasser เพื่อแยกก๊าซแอมโมเนียและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากน้ำ น้ำที่ผ่านการปรับปรุงแล้ว ก็จะใช้ปั๊มสูบมายัง ถังเลี้ยงลูกปลา โดยมีอัตราหมุนเวียนน้ำ 500 ลิตรต่อนาที สำหรับการเก็บรวบรวมข้อมูล ก็มีการบันทึกการเจริญเติบโตของปลาโดยสุ่มชั่งน้ำหนักและวัดความยาว ของลูกปลาในถังถังละ 20 ตัว ทุกๆ 14 วัน เพื่อนำมาคำนวณหาการเจริญเติบโตด้านน้ำหนักสุดท้าย อัตราการเจริญเติบโตด้านน้ำหนักเฉลี่ยต่อวัน แล้วก็มีการบันทึกจำนวนลูกปลาที่ตายในแต่ละถัง เพื่อนำมาคำนวณหาอัตรารอดของลูกปลาเมื่อสิ้นสุดการทดลอง ในส่วนของการวิเคราะห์ต้นทุนการผลิต ต้นทุนการผลิตก็จะรวมเอาต้นทุนผันแปรและก็ต้นทุนคงที่ ต้นทุนผันแปรก็ได้แก่ ค่าพันธุ์ปลา ค่าอาหาร ค่าจ้างแรงงาน ค่าสารเคมี ค่าสาธารณูปโภค ค่าเสียโอกาสเงินลงทุน ส่วนต้นทุนคงที่ก็จะคิดจากค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์และก็ค่าเสียโอกาสเงินลงทุน ค่าเสียโอกาสเงินลงทุน ก็จะเป็นค่าเสียโอกาสในการนำเงินทุนไปประกอบกิจการอื่น โดยคำนวณจากอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ร้อยละ 5% ต่อปีของธกส.เมื่อปี 2562 สำหรับรายได้ก็จะคิดจากปริมาณผลผลิต คูณด้วยราคาผลผลิต ส่วนจุดคุ้มทุนการขาย ก็จะคิดจากต้นทุนทั้งหมดหารด้วยปริมาณผลผลิต และก็บวกกำไรอีก 15% สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ ก็จะวิเคราะห์ข้อมูลค่าวาเรียนแบบแฟกตอเรียลโดยตรวจสอบว่าปัจจัยความหนาแน่น และปัจจัยความถี่ให้อาหาร อิทธิพลร่วมทั้งสองปัจจัยว่ามีผลต่อการเจริญเติบโตด้านน้ำหนักสุดท้าย อัตราการเจริญเติบโตเฉลี่ยต่อวันด้านน้ำหนัก และอัตรารอดตายของลูกปลาหรือไม่ หลังจากนั้นก็จะวิเคราะห์ความแตกต่างของค่าการเจริญเติบโตด้านน้ำหนักตัวสุดท้าย อัตราการเจริญเติบโตต่อวันด้านน้ำหนัก อัตรารอดตายของปลาในแต่ละชุดการทดลองตามวิธี Tukey LSD Test ที่ระดับความเชื่อมั่น 95% ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์สำเร็จรูป ผลการวิเคราะห์ค่าวาเรียนแบบแฟกตอเรียลก็พบว่า ปัจจัย ความหนาแน่นจะมีอิทธิพลต่อน้ำหนักสุดท้าย มีอิทธิพลต่อ น้ำหนักเฉลี่ยต่อวันหรือค่า ADG มีผลต่อต้นทุนการผลิต ทั้ง 3 ค่า แต่ไม่มีอิทธิพลต่ออัตรารอด ส่วนปัจจัยความถี่การให้อาหารจะมีอิทธิพลต่อน้ำหนักเฉลี่ยสุดท้าย ค่า ADG ต้นทุนต่อถัง แต่ไม่มีอิทธิพลต่ออัตรารอด น้ำหนักต่อตัว แล้วก็จุดคุ้มทุนราคาขาย ส่วนปัจจัยร่วมระหว่างความหนาแน่นและก็ความถี่การให้อาหาร ก็จะมีอิทธิพลต่อ น้ำหนักเฉลี่ยสุดท้าย ค่า ADG แต่ก็ไม่มีอิทธิพลต่ออัตรารอด แล้วก็ต้นทุนการผลิตทั้ง 3 ค่า จากผลการทดลองเกี่ยวกับการเจริญเติบโตด้านน้ำหนักสุดท้ายของลูกปลา พบว่าชุดการทดลอง T2 มีค่าสูงสุด รองมาคือชุดการทดลอง T4 แล้วก็ T6 ซึ่งทั้ง 3 ชุดการทดลองก็จะเป็นชุดการทดลองที่ให้อาหารจำนวน 4 มื้อต่อวัน ก็แสดงว่าปัจจัยเรื่อง จำนวนมื้อมีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตด้านน้ำหนักสูงกว่า ปัจจัยเรื่องความหนาแน่น ในส่วนของอัตรารอดตายเมื่อสิ้นสุดการทดลองก็พบว่า ทุกชุดการทดลองก็มีอัตรารอดตายที่สูงมากกว่า 90% จากผลการวิเคราะห์ทางสถิติ ทั้ง 6 ชุดการทดลองพบว่าไม่มีความแตกต่างกันในทางสถิติ สำหรับค่าพารามิเตอร์ของคุณภาพน้ำ ทุกพารามิเตอร์ก็อยู่ในเกณฑ์ มาตรฐานสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง ในส่วนของปริมาณออกซิเจนก็จะมีค่าความแตกต่างระหว่างชุดการทดลอง โดยชุดการทดลองที่ 1 และที่ 2 จะมีค่าสูงกว่าชุดการทดลองที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 ทั้งนี้ก็เนื่องจากความหนาแน่นของลูกปลาภายในถังเลี้ยง ส่วนต้นทุนการผลิตก็จะผันแปรไปตามความหนาแน่นของลูกปลาที่ปล่อยเลี้ยง โดยชุดการทดลอง T5 และก็ T6 ที่ปล่อยลูกปลาสูงสุดคือ 100 ตัวต่อลูกบาศก์เมตร ก็จะทำให้ ต้นทุนทั้งหมดต่อตัวมีค่าต่ำสุด คือ 65.24 บาท แล้วก็ 64.35 บาท แล้วก็มีจุดคุ้มทุนราคาขายที่ 75.03 บาท แล้วก็ 74 บาท พิจารณ์ผลการทดลองเกี่ยวกับอัตราการเจริญเติบโตและก็อัตรารอดตาย เกี่ยวกับความถี่การให้อาหารก็จะมีอิทธิพลต่ออัตราการเจริญเติบโตของลูกปลาที่ทดลอง ซึ่งสอดคล้องกับการทดลองเลี้ยงปลาช่อนทะเลวัยรุ่นขนาด 15.7 กรัมที่เลี้ยงในกระชัง โดยให้อาหารที่ความถี่ 1 2 และก็ 3 มื้อต่อวัน โดยลูกปลาที่เลี้ยงด้วยอาหาร 3 มื้อต่อวันมีการเจริญเติบโตดีที่สุด ทั้งนี้เนื่องจากปลาช่อนทะเลเป็นปลากินเนื้อมีระบบย่อยอาหารที่สั้น หากให้จำนวนมื้อต่อวันน้อยแสดงว่าปริมาณอาหารต่อมื้อมีปริมาณสูง ทำให้การดูดซึมสารอาหารไปใช้ไม่ทัน เกิดการสูญเสียของอาหารที่ให้ ก็จะส่งผลต่ออัตราการเติบโตของลูกปลา ที่เลี้ยง ในส่วนของความหนาแน่นและก็ความถี่การให้อาหารไม่มีผลต่ออัตรารอดในการทดลองในครั้งนี้ เพราะเนื่องจากปลาช่อนทะเลที่ทดลองเป็นปลาขนาดวัยรุ่น ซึ่งมีขนาดค่อนข้างโต เมื่อเลี้ยงในระบบน้ำหมุนเวียน ซึ่งสามารถจัดการเรื่องคุณภาพน้ำให้เหมาะสมตลอดการเลี้ยง และก็เป็นการเลี้ยงระบบปิด จึงไม่เสี่ยงต่อการเกิดโรค จึงทำให้มีอัตรารอดตายที่ค่อนข้างสูงทุกชุดการทดลอง สรุปผลการทดลองจากการทดลองในครั้งนี้ก็สรุปได้ว่าการเลี้ยงปลาช่อนทะเลวัยรุ่นขนาดน้ำหนักเริ่มต้นที่ 19.03 กรัม ความยาวเริ่มต้นที่ 15.61 เซนติเมตรในถังไฟเบอร์ โดยเลี้ยงระบบน้ำหมุนเวียน ที่ความหนาแน่น 3 ระดับ คือ 33 66 และก็ 100 ตัวต่อลูกบาศก์เมตร และก็ให้อาหารจำนวน 2 มื้อและก็ 4 มื้อต่อวัน โดยเลี้ยงลูกปลาเป็นเวลา 70 วัน เมื่อสิ้นสุดการทดลองก็สามารถสรุปได้ว่าระดับความหนาแน่นที่ปล่อยเลี้ยง มีอิทธิพลต่อการเจริญเติบโตน้อยกว่าความถี่การให้อาหาร โดยลูกปลาที่ให้อาหารจำนวน 4 มื้อต่อวัน มีอัตราการเจริญเติบโตสูงกว่าลูกปลาที่ให้อาหารจำนวน 2 มื้อต่อวัน ส่วนระดับความหนาแน่นการเลี้ยงและก็ความถี่การให้อาหารก็จะไม่มีผลต่ออัตรารอดของปลาช่อนทะเลที่เลี้ยง สำหรับต้นทุนการอนุบาลลูกปลาช่อนทะเลที่ระดับความหนาแน่น 100 ตัวต่อลูกบาศก์เมตร ก็มีจุดคุ้มทุนราคาขายปลาช่อนทะเลที่ต่ำสุด และมีความเหมาะสม จากการทดลองครั้งนี้ก็ควรจะเลือกการเลี้ยงที่ความหนาแน่น 100 ตัวต่อลูกบาศก์เมตร และก็ให้อาหารจำนวน 4 มื้อต่อวัน เพื่อที่จะทำให้ลูกปลามีการเจริญเติบโตที่สูง และมีต้นทุนการเลี้ยงที่ต่ำสุด ในการนำเสนอ ผลงานวิจัยเรื่องการอนุบาลลูกปลาช่อนทะเลวัยรุ่นในระบบน้ำหมุนเวียน กับผมขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ